ได้เลยครับคุณอาจจะเพิ่งเข้ามาดูนะครับผมมากินไก่ให้คุณด,ดูเลยครับอืมพี่แฟงวัสดีครับเขียวเร็วมากไม่ออะไี้ผมคิดถึงพี่วายพี่แบงค์โอ้ยน่าอร่อยจังดูวันนี้ไม่ได้อวดไฝเลยอุตส่าห์มีไฝเพราะว่า แต่ว่าแต่ว่าไม่ได้ถอดสมาเพราะว่าคนเยอะมากสวัสดีทุกคนนะครับไปแล้วแต่งตาดีนะว,วันนี้เอ้ยดังวันดีดังกินไก่ป่ามีไก่อ่ะอร่อยด้วยอืมโปรตีนแอดไนท์โปรเจวก็รับอยู่ใช่ไหม อืมอกกิน้นีไม่ได้หรอกนะอืมมันได้หรอนะเอ้ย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 อะไรอะ่ะโนนานๆทีเขาจะอ้อยไอย้นุกมันอ้วนมากอ่ะทุกคนไม่ก็ยอยากให้กินแล้วอ้วนแบบไม่อับตามไม่หลุดนะเนี่ยใช่ สวัสดีฮะเสียงกลับมาแล้วเอ้ยจุง้งสวัสดีฮะอ้วนเหมือนใครคืออะไรอ่ะน้ำมหอมเหรอเอ้ยพี่มิกส,สวัสดีครับสวัสดีครับเอ้ยมาไหมาวะเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะดูทำอะไรอ่ะเป็นไร <laughs> มีแรงเ <laughs> นาะมีแรงไลฟ์เนอพี่ดูทำอะไร Uhm วันนี้นอนมากินมากินข้าวเหรอโนแล้วโนคืออะไรคนไหนคือโนอันไหนคือโนอันไหนคือโนดีดีอันไหนคือโนมหาโนก่อนเลยไม่เห <bits> <implications> ็นมาหาพี่บ้างเลย ไม่ลบกูนิดตอีชูเหมือนเหมือนไหมครับนั่งลงเหมือนไหมอันนี้คือโน้ตตัวจริงแล้วถอนขนโน้มมาแปะหัวทำไมอะฮะดูน้องดีแหว่งเลยเนี่ยไอ้หนอมันเหมือนกันจังเลยเจลเลอร์อะเจลเลอร์ลายผิวข้างบนตัวมันอ้วนจังเลยหมายถึงนี่เหรอฮะนี่แหละน่ารักมากอุ้ยอุ้ย ที่มันยังคิดถึงเธอน่าจนเกินไปไม่เหลือใจใคร <No. S 1> เอารถเอารถแกะนี้ให้พี่กินหน่อยพิ่งเจ้าของที่อ่ะแกะนี้ให้หน่อยพี่ไม่มีมือหรอไม่มีครับมีแต่อยากให้แกะให้ได้ไหมล่ะขอบคุณนะพี่อ,อูอ๋เขาเรียบร้อยเป็นคาถานินจาร์อัญเชิญแมวไม่มีมือหรอ เชิญแมวไม่มีมือห่ะมันน่าร้านกินอุ้มีความสงสัยว่าเวลาแบบเรามีเมคอัพแล้วลบไปหอบมันมันจะติดว่าปากไม่ใช่ไหมไม่ใอะไรเนี่ยหรือว่าพี่ทมันน่ากินจริงเลยอ่ะอ่ะจะกินก็ไปหยิบซ้อมมาจิ้มอะไรอ่ะพี่มีข้าวข้างล่างอู่อะไรเสียพี่อะไรเสียวะซ้อมไงฮ่ผมไปก่อนนะครับสวัสดีเอ้ยมิวออนเฮลโหลหรือว่าที่ปืนน่าเป็นอย่างนี้เพราะว่ามีคนไปหอบแก้มัน เม่าจนเกินไปไม่เหลือที่ให้ใครเดินขูหน้าต่อให้เขาจะดีแค่ไหนก็ไม่อาจลบออกภาพเธอในใจยังจองพื้นที่ข้านนงในตรายังไม่รู้จะลืมภาพเขาดียังไงแล้วมึงไม่ลืมเขาสักทีวะแล้วทำไมวะ ไม่รู้อ๋อไปซะกินข้าวยังอย่าไปแล้วนะครับทุกคนบ๊ายบายขออนุญาตไปทานข้าวก่อนนะครับไ h a ับจ o โก n หนาวอุ้ยหมอนยางพาราไปก่อนนะครับขาอขาาวมม่หอองพี่พี่ซื้อมาเองบ๊ายบาย